มาครับ มาเด้อ ยำวุ้นเส้นครับ ได้ยำวุ้นเส้นมาหนึ่งถุงครับไปตลาด แม่ค้าให้มายำเองครับ เขาบอกชอบแบบไหนเอาตามสบายเลย มาครับเรามายำวุ้นเส้นกัน มายำวุ้นเส้นพร้อมกับยืนยันหน้าตัวตนให้ AI ได้เห็นว่าตัวจริงครับตัวคนนี้ ไม่ใช่ตัวปลอมครับ โอ้จานจะหมดไหมครับพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวลองใส่ดูก่อนครับ โอ้โห ล้นจานเลยครับครับมาเราใส่เครื่องกัน ที่เขาให้มา50 บาทครับชุดหนึ่ง ยำทะเล ยำมาม่ายำกุ้งสดมีหมดทุกอย่าง ใส่ขนาดไหนเนาะไม่เคยยำซะด้วย โอ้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  ตาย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  โอ้ย ครับเดี๋ยวขออนุญาตไปหยิบถ้วยก่อนนะครับสงสัยจานจะไม่พอใส่ เยอะครับพี่น้องได้เยอะ จานเลยไม่พอใส่เลยครับ เขาให้น้ำยำมาต่างหากครับ อยากเผ็ดน้อยอยากเค็มอยากหวาน เพิ่มเติมเอาครับ เข้าที่ยังน้อ แซ่บยังน้อ ซิมเบิ่งก่อนเด้อพี่น้องซิมเบิ่งก่อน ขาดน้ำปลา ใส่นิดเดียวครับใส่มากไม่ได้เดี๋ยวเค็ม เพราะมันเป็นน้ำปลา ไม่ใช่น้ำตาล ขำๆเด้อครับ โอ้ เต็มชามเลยครับเพื่อนๆ คุ้มครับ คนเดียวสงสัยจะไม่หมดสองคนก็ยังไม่หมดแน่ เข้ากันหรือยังชิมก่อนครับ เมื่อกี้ขาดน้ำปลา เยี่ยมครับเยี่ยม น้ำยังเหลือครับ ให้มาเยอะ ครับมาเด้อ มาครับเพื่อนๆมา กินยำวุ้นเส้นกันวันนี้ ครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะก่อนนะครับมาครับ